อ้า ใครก็ได้เร็วเข้าช่วยด้วยช่วยข้าด้วย กล้ามาสร้างปัญหาในถิ่นของข้า คงจะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ <laughs> ไป รีบออกไปดูกันเถอะ ขอรับ อย่าคิดว่าเจ้าจะหนีรอดไปได้นะข้าจำเจ้าได้แล้ว ฟังจากเสียงคงเป็นหวังฟังรุ่ยคงจะเกิดเรื่องขึ้นแล้วจริงๆ พวกเราก็ต้องออกไปนะ อะ ใส่ไว้ ชุดเรา ขอบคุณนะ รับคำขอบคุณของคุณหนูใหญ่ไว้ไม่ได้หรอกนะ เฮ้ ท่านโกรธอะไรอีกแล้วเนี่ย ข้าไม่ได้ทำอะไรให้ท่านไม่พอใจนี่นะ เมื่อครู่ข้าก็ไม่ได้เป็นการสร้างปัญหาให้ท่านสักหน่อย จงหลวน เจ้าคิดว่า ระวัง อะ นั่นมัน <laughs> เหตุใดจู่ๆถึงได้มีนักฆ่ามากมายเช่นนี้ ข้าแค่จะมาแช่น้ำร้อนไม่ได้ไปทำอะไรใครสักหน่อยไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องแล้วมาตายที่นี่ <laughs> นักฆ่าเหรอ องค์ชายเผยแย่แล้วขอรับประตูนี้จะเอาไม่อยู่แล้วนะขอรับทำอย่างไรกันดีขอรับ รีบถอยไป เจ้าจะทำอะไรนะ่ะหรือเจ้าจะเป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกนักฆ่าพวกนั้น แม่จ๋า อ๋อเข้ามาแล้วพวกมันเข้ามาแล้ว ข้าไม่อยากตายที่นี่ช่วยข้าด้วย ยอ เดี๋ยวข้าจะพังหน้าต่างทางขวามือเพื่อออกไป ให้เจ้าอาศัยความโกลาหลแล้วหนีไปพร้อมกับพวกเขาทางด้านซ้าย จี้เซียวเดี๋ยวก่อนสิ ท่านจะทำอะไรเนี่ย ทำอะไรงั้นเหรอ เรื่องแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะ เชื่อข้าเถอะข้ามีวิธีที่จะปกป้องทุกคนรวมถึงท่านด้วย อ๋อ ตามข้ามา เผยหยาน ถ้าคนของท่านไม่อยากตายให้ตามข้ามาหลบหลังบ่อน้ำพุร้อน ฮะ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้กล้ามาออกคำสั่งกับข้าแบบนี้ฮะ องค์ชายเผยหยาน ชายคนนั้นมีความสามารถ หากไม่มีเขาเมื่อครู่ข้าคงตายไปแล้ว หรือจะลองทำตามที่เขาบอก เจ้าจะบอกว่าข้าไม่มีความสามารถที่จะพาพวกเจ้าออกไปอย่างนั้นเหรอ การไปซ่อนตัวที่บ่อน้ำพุร้อนต่างหากล่ะที่จะทำให้หนีออกไปไม่ได้ อ้อ มือข้า องค์ชายเผย พี่น้องของเราจะต้านไม่อยู่แล้ว ลองดูเถอะนะขอรับ ไป ถอยไปอยู่ข้างหลังบ่อน้ำพุร้อน <laughs> เป็นครั้งแรกที่เห็นเหยื่อวิ่งเข้าหากับดักด้วยตัวเอง พวกเจ้าคิดว่าบ่อน้ำพุร้อนจะหยุดเราได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เร็วเข้า เจ้ามีวิธีไม่ใช่หรือไง รีบเอาออกมาใช้ซะสิ พวกเราไม่มีทางให้ถอยแล้วนะ ตายแน่ ตายแน่แน่ องค์ชายเผย คนคนนี้เป็นพวกเดียวกับเจ้าพวกนั้นเป็นพวกเดียวกัน เราถูกหลอกแล้วเราจะถูกฆ่าตายที่นี่กันหมด เราไม่ได้อยากมาตายกับเจ้าด้วยนะ เจ้าไปขวางพวกมันให้เราซะเถอะ อ้อ ถ้าไม่ต้องการมือแล้ว ให้ข้าช่วยตัดให้ไหมล่ะ โอ้ยเจ็บจังเลย พูดมา พี่ชายคนไหนของข้าส่งพวกเจ้ามากันแน่ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าจะยอมจำนน แต่ข้ามีเงื่อนไขอยู่อย่าง ท่านอ๋องเก้า ท่านคิดว่าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านยังมีสิทธิ์มาตั้งเงื่อนไขกับเราอย่างนั้นเหรอ พรุ่งนี้ข่าวเกิดเหตุไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุในขณะที่ท่านอ๋องเก้ากำลังแช่น้ำในเรือนน้ำพุร้อนกับสหาย ทำให้ไม่มีผู้รอดชีวิตคงจะแพร่กระจายไปทั่วเมือง <laughs> เป้าหมายของคนพวกนี้คือเผยหยาน พวกมันไม่ได้รู้จักตัวตนของเรา พวกเราอย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว ใช้คะแนนสะสมซื้อได้ ชึ ตอนนี้แหละ ลองนี่หน่อยเป็นไง เอ๊ะ นี่มันอาวุธแบบไหนกันเนี่ย ทุกคนหมอบลง